ยดุยลุยอ่ะ
น้องตูมตามช่อง3หลบหน่อยค่ะ
ช่อง7
น้องตูมตามช่องเวิร์กพอยต์ปะ
ไว้
เวิร์กพอยต์หลบหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีลูกเพจอีจันทุกคนนะคะ ตอนนี้จันก็อยู่ที่สนามกีฬาเทศบาล เมืองชลบุรีนะคะจังหวัดชลบุรีตอนนี้ก็พี่จัน กำลัง ไหว้เขาเรียกว่าไหว้อะไรคะพี่ตา
ไหว้ขอฟ้าดินให้ฟ้าเปิดจะได้แบบ
อ๋อ ไหว้ขอฟ้าดิน
ขอฝนอย่าตก
เพราะเมื่อวานเนี้ยที่ชลบุรีที่เนี่ยฝนตกหนักมากแล้ววันนี้ค่ะเรามีคอนเสิร์ตเรามีงานใหญ่ก็คือเป็นคอนเสิร์ตการกุศลนะคะที่อีจัน
ใช่
X กับระเบียบวาทศิลป์วันนี้ก็จะมีหมอลำงานเริ่ม 1 ทุ่ม คือเมื่อวานฝนตกเราก็เลยกลัวว่า วันนี้ขอฝนอย่าตกเลยขอให้วันนี้ฟ้าเปิดขอให้งานผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์อะค่ะที่เรา จัดคอนเสิร์ต มันจะเข้าไปในโครงการสร้างโรงเรียนเด็กพิเศษหน่วยบริการหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เราจะสร้างอนาคตสร้างคุณภาพชีวิตให้น้องๆเด็กพิการเด็กพิเศษนะคะ9ประเภทให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ไหว้ ขอให้ฟ้าเปิดขอให้วันนี้งานสำเร็จไปได้ด้วยดีแต่ว่าถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่าเช้าวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะดีเลย ถึงแม้ว่าร้อนแต่ก็ยอม ร้อนได้เลยขอแค่อย่างเดียวฝนอย่าตก จัดอยู่ที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองชลบุรีนะคะวันนี้ใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็แวะมาได้นะคะบัตรราคา180 บาทค่ะมาเดิน walk in มาที่หน้างานได้เลยมีไลฟ์สดให้ชมไหมไม่มีนะคะไม่มีในกลุ่มปิดนะคะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มาดูเนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะมี Live บรรยากาศบางช่วงเนาะกับอีจันเดี๋ยวจะพา
อือหือ
Live ดูหลังเวทีอะไรเงี้ยมีแต่ช่วงการแสดงไม่มีนะคะ
ใช่ใช่ ขอให้งานราบรื่นครับขอบคุณค่ะคุณ อ่านว่าอะไรอ่ะมโนชนกใช่ไหม
มนชนก
มนชนกมา
มโน
ขออภัยถ้าอ่านผิดนะคะขอบคุณนะคะ ขอให้งานราบรื่นครับขอบคุณค่ะจัดที่ไหน จัดที่สนามกีฬา เทศบาลเมืองชลบุรีนะคะ ใครที่อยู่แถวนี้ภาคตะวันออกไม่ว่าจะเป็น ระยอง จันทบุรีมาได้เลยหรือไม่ว่าจะเป็นที่อื่นๆที่แบบผ่านแถวนี้เนาะ
แล้วมา
แวะมานะคะอยาก
หรือใครมาเที่ยวแล้วเป็นรู้
จะให้มาแบบร่วมสนุกกันด้วยคืองานนี้ได้ทั้งความสนุกแล้วก็ได้ทั้งบุญด้วยนะคะเราจะนำเงินเนี่ยไปสร้างโรงเรียนเด็กพิเศษหน่วยบริการหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะน้องริวธีรพลนะคะอากาศร้อนไหมครับอากาศร้อนมาก
ดูแดด แต่เราโอเคมากค่ะ
ใช่แต่เราโอเค
เราสู้ค่ะร้อน
ร้อน ร้อนแค่ไหนเราสู้ทนได้แต่ขออย่างเดียวฝนอย่าตก
ใช่ เนาะฝนเนี่ย
น้องริวเป็นยังไงบ้างคะอัปเดตอาการหน่อยเนาะคิดถึงนะคะ สวัสดีค่ะพี่สมชัยคงเจริญขอพรนี้จงสมหวังแก่ทีมงานอีจันขอบคุณนะคะ
เดี๋ยว ข อบุญขอพรให้กับลูกเพจทุกคนด้วยนะคะที่ร่วมบุญกันมากับโครงการสร้างโรงเรียนให้เด็กพิการเนาะ
อือหือ
ทั้งหมอลำทั้งตั้งแต่โครงการวิ่งเลยจนวันนี้ด้วยนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้ก็เราไปไหว้ศาลพ่อหลักเมือง
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองใช่
ของชลบุรีนะคะ ที่พึ่งทางใจ ที่พึ่งทางใจของชาวชลบุรีเนาะก็ไหว้ขอให้ปกปักรักษาทีมงานขอให้ฟ้าเปิดวันนี้ขอให้ฝนไม่ตกนะคะขอให้แบบงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนี่ก็เป็นโฉมหน้าของทีมงานอีจันนะคะที่มาร่วมงานมาจัดงานภายในวันนี้อยากให้ทุกคนมาคือ เตรียมความพร้อมแบบเยอะมากจริงๆร้านค้าร้านขายอันนี้ก็จะ
เนี่ยเดี๋ยวรอดู เราจะตั้งป้ายแล้วนะ
ทำไมไม่ทำกลุ่มปิดคะแม่ของระเบียบเยอะ โอ้ย
มันเป็นการกุศลนะคะอย่างที่บอกไปเนาะซื้อบัตร180 บาทเนี่ย เงินของทุกคนที่ร่วมซื้อบัตรเพื่อมาชมหมอลำระเบียบวาทศิลป์วันนี้ก็จะถูกนำไปสมทบเข้าร่วมกับโครงการสร้างโรงเรียนให้เด็กพิเศษแล้วก็เด็กพิการ9ประเภทที่หัวหินนะคะมันก็เลยไม่มีกลุ่มปิดนั่นเองเนาะแม่ๆเนาะเข้าใจหน่อยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าอยากชวนทุกคนมาจริงๆค่ะมาดูกันตรงนี้เพราะว่าได้ดูกับตาแล้วก็ได้บุญด้วยนะคะ
มากันเยอะๆนะคะ นี่ว่าวันนี้งานใหญ่งานใหญ่มากจริงๆ
เนี่ยตรงนี้เป็นซุ้มขายของนะเนี่ย
ใช่ตรงเนี้ยกำลังกางเต็นท์พี่ๆกำลังกางเต็นท์เป็นซุ้มขายของของมีทีมอีจันด้วย มีขายเสื้อด้วยนะ
เนี่ยเขาจองกันไว้เนี่ย
เนี่ย
วอลเล็ตไข่เจียว อุ้ย
มีไข่เจียว
มีแมงทอดด้วยอ่ะ
ไข่เจียวอุ้ยมีขนมจีนด้วยนะทุกคน มีวอลลิกอ๋ออันนี้จะเป็นเสื้อขายเสื้อ
ใช่มีเสื้อด้วยใครที่พ่อค้าแม่ขายที่ดูอยู่แล้วอยากจะเข้ามา อีจันเปิดเหมือนกันให้พ่อค้าแม่ขายในนี้มาขายได้ด้วยนะคะสักประมาณ 3 โมง 4 โมงเนี่ยเนาะให้สามารถเข้ามาได้แล้วหมายถึงว่าเอารถมาจอดหามุมหาอะไรดูเนาะว่าจะจอดตรงไหนแต่ว่าเราจะให้จอดแค่รอบตรงนี้นะคะเนี่ย
อยากให้ดูข้างหลัง
ตรงเนี้ย ใช่ก็คือตรงที่เป็นถนนเนี่ยค่ะจะให้เป็น่กิจกรรมลานกิจกรรมตรงนี้เพราะว่าในพื้นที่สนามกีฬาจะให้เป็นของเวทีระเบียบแล้วก็เป็นพื้นที่กั้นสำหรับชมการแสดงนะคะ
ใช แล้วก็ที่จอดรถก็จะมีด้านหลังแล้วก็ริมน่าจะเป็นริมถนนข้างนอก
ใช่ทางด้านโน้นน่าจะโซน
ใช่ ใช่ค่ะสรุปไม่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะไม่มีไลฟ์สดกลุ่มปิด น้องริวธีรพลบอกว่าอยากไปจังเลยครับน้องริวถามหาค่ะ
อยากมาค่ะ ถ้าน้องริวมาก็ น้องริวถามว่าอากาศร้อนไหม
อยากไปจังเลยครับ
น้องริวมาก็ได้นะมาได้เลย
น้องริวเดี๋ยวงานหน้านะคะงานหน้า ตอนที่สร้างโรงเรียนเนาะเดี๋ยวประสานทางบรรณาธิการให้น้องริวเดี๋ยวไปประจำที่ตอนที่สร้างโรงเรียนเด็กพิเศษเลยแล้วกันโอเคล็อกคิวไว้เลย
ใช่ให้น้องทำตั้งแต่ผสมปูน
เคลียร์งานรอได้เลยนะคะ
มาดูบรรยากาศแล้วกันตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศการจัดเตรียมงานของทีมงานอีจันนะคะแล้วก็พี่ๆอ๋อป้ายอีจันเยอะๆเมื่อกี้ที่พาลูกเพจผ่านมาน่ะจากทางพี่กฤษนะคะพี่กฤษทีมงานของพี่กฤษเนาะกฤษติดตั้งป้ายนะคะ พี่กฤษเนี่ยเป็นแบบแวดวงลูกเพจเนี่ยแหละเนาะแล้วเขาก็รู้ว่าเราจะทำนะคะเขาก็เลยสนับสนุนทำป้ายมาให้ก็คือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเอามาติดตั้งให้ทั่วงานเลยนู่นค่ะอยู่กลางสนามที่เห็นขอบพระคุณพี่กฤษมากๆด้วยนะคะแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ
อือหือ อือหือนี่ค่ะสนามกีฬาคือกว้างมากๆและใหญ่มาก เราจะจัดเวทีเนี่ยจะหันหน้ามาทางไลฟ์สดหันหน้ามาทางนี้ ใช่ นี่เป็นบรรยากาศนะคะเดี๋ยวต้องรอทางทีมระเบียบวาทศิลป์น่าจะกำลังเดินทางอยู่เพราะว่าเมื่อคืนนี้น่าจะจัดอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีไหมไม่แน่ใจถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็น่าจะเดินทางมาที่เนี่ยค่ะชลบุรีแล้วก็ไม่แน่ใจว่าข้างหน้าเนี่ยจะเป็นวิกหรือเปล่าใช่ไหมใช่วิกไหม ที่เป็นสังกะสีเอาไว้ล้อมรอบพื้นที่ในการแสดงอะ
ใช่ น่าจะอ้อมโซนดินเนี่ยพี่ว่า
ใช่ไหม
ประมาณนั้นนะ
อากาศดีมาก อากาศดีจริงๆ
ดีของเราคือไม่ครึ้มค่ะเราขอฝนไม่ตกเนาะ
ใช่ FC ระเบียบจะนอนหลับไหมน้อไม่มีไลฟ์ ส่งตัวแทนมาดูเด้อที่ จังหวัดชลบุรีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองป่าสุภูทุกคนมาเด้อ
ต้องพูด
มาเด้อมาเด้อ
ต้องภาษานี้แล้ว ต้องสำเนียง
มาเด้ อสำเนียงอีสานมาเราได้นี่
นี่เราจับเหมือนเป็นงานวัดเลยนะเนี่ย เปิดเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีร้านอาหารเยอะมากแล้วก็เข้าประตูไป
ทีมงานระเบียบบ่ทันได้มาจ้ะเมื่อคืนเล่นอยู่สุพรรณ คิดว่าน่าสิเดินทางอยู่ ม่วนๆมาเสิร์ฟน้ำกัน ตอนนี้กำลังเดินทางมาครับรถออกมาตั้งแต่6 โมงพี่รายงานมานี
อื่ ม
โอเค วิจากสุพรรณมาถึงนี่ก็ไกลอยู่นะกว่าจะเข้ากรุงเทพมาที่โอ้ไกลไกลอยู่ไกลอยู่เดินทางปลอดภัยค่ะพี่ๆระเบียบวาทศิลป์มาเจอกันที่นี่นะคะสนามกีฬาเทศบาลจังหวัดชลบุรีค่ะ มาพอกันอยู่นี่ละลำโพงสายเนาะ
ใช่ ลำโพงถ้าเกิดทุกคนไปลำโพงซ้ายหมดเราจะอยู่ลำโพงไหนวะ
ลำโพงขวาค่ะ
ถ้าเกิดลำโพงขวาซ้ายเต็มอ่ะ
เขามีแค่ซ้ายกับขวา
ปีนนั่งร้านค่ะ
เราอยู่บนเวทีไม่ได้หรอ
ปีนนั่งร้านฝั่งซ้ายค่ะ
ขึ้นไปได้บนเวที
หนูจองพื้นนั่งร้านฝั่งซ้าย
โอ้ยดู
นี่คือจะบอกว่าลูกเพจที่อยู่ในชลบุรีหรือว่าแฟนคลับระเบียบวาทศิลป์นะครับหรือแฟนคลับอีจันที่อยากจะร่วมทำบุญกับอีจันแล้วมาเซิร์งมาดูหมอลำระเบียบวาทศิลป์ได้ พื้นที่แบบโอ้โห 20,000 คนอยู่อะ
โอ้โห
นึกออกไหม
แต่ว่ากว้างนะใหญ่ใหญ่
อยากให้วิกแตกอะ
เนาะ
คือแบบ
เฮ้ยเขาบอกว่า ระเบียบไปเล่นที่ไหนวิกแตกเกือบทุกที่
เนี่ยอยากให้วิกแตกในอีจันหมอลำมากเลยนะลูกเพจ
สา ธุ ขอให้วิกแตก
ใช่คือเราจะได้เอาเงินมาสร้างโรงเรียนให้กับเด็กพิ่เศษเด็กพิการ9 ประเภท
แล้วก็ ใช ทำบุญด้วยกัน
ที่หัวหิน
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
วิ เจอกันค่ะคืนนี้คุณพี
ว้ายมาทักนะมาทักเห็นทีมงานอีจันทักได้เลยนะคะ
่ นินิวนะคะ
พี่นินิวโอเค
คุณพี่นี่อยู่ลำโพงไหนเราจะเดินไปหา
เดินมาทักแล้วบอกว่า พี่นินิวเองบอกงี้นะเดินมานะ
เดินมา นะไนท์ค่ะพี่ตาต้านะคะพี่นูนเดินมาทักได้
หนองคายชลบุรีกี่กิโลคะเนี่ย
ใช่แล้วก็จะ
เลย อุ้ยหนองคาย
คุณพี่
บอกว่า
ชลบุรี
ไม่ไกลบ้างถ้าใจเราใกล้กัน <laughs> คุณพี่ต้องออกตอนนี้เลยนะประเด็นอ่ะ
มุกแบบ ไอ้นี่มากก็จะบอกว่างานนี้ถือเป็นงานแรกเหมือนกันที่เราจัดแบบนี้ถ้ามีตรงไหนที่ยังผิดพลาดอยู่หรือว่ายังไม่แบบอาจจะยังไม่ได้ดูเรียบร้อยมากก็ขออภัยแล้วก็
ใช่ ใครอ่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
แอดต้องกอดเต้าหยองแล้วล่ะว้าย
อันนี้แย่งกันมากเลยค่ะน้องเต้าหยองอ่ะ
งั้นนูนี่ขอกอดก่อนแล้วกัน
คนที่ได้เปรียบสุดน่าจะเป็นอีเต้ยนะคะเพราะเดี๋ยวอีเต้ยแล้วก็น้องนุกตลาดแตกขึ้นเวทีกับพี่ๆระเบียบด้วยเดี๋ยวรอชมการแสดงเพราะว่าสองคนเนี้ยนักร้องนำนะนักร้องนำของบ้านนี้เลยเพราะว่านำเพลงตลอด
ใช่ ใช่ นักร้องนำนี่คือ
นำเพลง
นำเพลง
เพลงไปก่อน
<laughs> นำคีย์
เราไปก่อนเพลงใช่ไหม่
ใช ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับลูกเพจที่อยู่ชลบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงระยองจันทบุรีที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยกรุงเทพอย่างเงี้ยก็สามารถมาร่วมดูคอนเสิร์ตหมอลำการกุศลระเบียบวาทศิลป์กับอีจันได้เลยนะครับเงินทุกบาทย้ำว่าเรานำไปช่วยเหลือสร้างโรงเรียนเด็กพิเศษเด็กพิการ9ประเภทที่หัวหินนะครับ
โอ้ยเราต้องย่อด้วย ช่วยเหลือใช่ค่ะ ใช่
ก็จริงๆอย่างที่บอกอยากให้วิกแตกมากแต่ทุกอย่างมันก็ต้องอยู่ภายใต้ของการป้องกันโควิดอะไรเงี้ย
มาตรการควบคุมโรคด้วยนะคะ
ใช่การเข้างานเราก็จะมีด่านตรวจเนาะตรวจบัตรประชาชนนิดนึง
จุดตรวจคัดกรอง
ในแล้วตรวจคัดกรอง
ใช่มีจุดตรวจคัดกรอง
ใช่แล้วก็ตรวจอาวุธเนาะแล้วก็ที่สำคัญ
ใช่ค่ะ
ภายในงานเราไม่มีแอลกอฮอล์ขาย นะ
นะคะ
คะ
โอเค
<laughs> เนาะก็มาได้180 บาทเองลูกเพจ
180 บาทบอกเลยว่าไม่มีดอยยืนเท่ากันทุกคนเนาะ
เอาเป็นว่าเอาเสื่อมาปูตรงไหนได้ก่อนก็ตรงนั้นเลย
ยืนเท่ากัน ใช
หาที่ม้วน่เสือได้เลยค่ะ
สอนพี่ม้วนเสื้อหน่อยม้วนยังไงเนี่ยค่ะ
ได้ส
ไนท์ถนัดมากเห็นไหมเนี่ย
ิ บอกเลยว่าลูกเพจ
ไหน สอนม้วนเสื้อหน่อย
อย่าพึ่งแป๊บนึง
เดี๋ยวพี่จะให้คุณลูกเพจดูพี่บอก
ตอบลูกเพจก่อนแป๊บนึงนะคะเนี่ยเถียงกันแล้วล่าสุดลูกเพจถามว่ามาเต็มวงไหมมาเต็มวงค่ะ
เต็มวงค่ะ
พ่อเอะพ่อเปียต้าหยองท็อปนารากรแบมเต็มวงบอกเลยว่าเต็มวงมากๆแสดงถึงกี่โมงครับ
เต็มวง ใช่ สอดแจ้งค่ะ
ก็พยายามให้แบบดึกที่สุดให้ทุกคนได้สนุก
ดึกที่สุดเท่าที่จะดึกได้
แบบ ใช่พยายามเต็มที่ให้ทุกคนได้แบบสนุกแล้วก็ม่วนที่สุดบัตรเท่าไหร่คะ180
พยายามเต็มที่
บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะนุ่นนี่น้องตาต้าน้องนายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่ยาด้วยสวัสดีพี่ยาด้วย
แอดครับถ้ารถเวทีมาไลฟ์อีกได้ ไลฟ์แล้วต้องมานะคุณชนะชัยพิมพาวัฒน์
หรือคุณพี่จะมาช่วยขึ้นเวทีด้วย
จำชื่อนะ ไลฟ์แล้วต้องมาเดี๋ยวจะไลฟ์บรรยากาศให้ดูจนถึงงานเริ่มเราจะไม่ไลฟ์แล้วนะคะเพราะว่าอยากให้คนดูเนี่ยได้มาดูกับตาตัวเองนะ
ใช่ ใช
ก็คือเรีย่กว่าอยากชวนมาร่วมบุญกันเนี่ยแหละเนาะ
มาเต็มวงจ้า
<laughs>
น้ำเปล่าค่ะ
เมื่อคืนที่สุพรรณฝนตกทั้งคืนชุดทีมงานเปียกหมดเลยอุ้ยจริงเหรอ
ที่นี่ก็ภาวนาว่าไม่ให้ตกเพราะว่า
อุ้ยแต่ที่นี่แดดออกนะดูดิ
ตอนนี้แดดออกแล้วจริงๆอ่ะถ้าตามกำหนดไม่ใช่ตามกำหนดตามพยากรณ์อากาศเนี้ยจะมีฝนตกเนาะแต่เราก็ขอพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกันสักนิดนึงเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็เพื่อแบบให้เลิกดีเลิกงามยามดีให้เราได้แบบปลอดฝนกันสัก4 5 6 7 8 9 10 ชั่วโมง
ใช่
ตอนที่จะแสดงนะครับลูกเพจก็มากันได้
ที่ไหนชลบุรีมันใหญ่นะที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองชลบุรีสามารถ search ใน Google Map ได้เลยนะคะสนามกีฬาเทศบาลเมืองชลบุรีย้ำอีกทีสนามกีฬาเทศบาลเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีนะคะ
ใช่ หรือถ้าเกิดว่าลูกเพจแบบอยากจะหา location แบบกดเลยก็คือไปที่หน้าเพจจันเราปักหมุดอยู่
ใช่เราปักหมุดแล้วก็ปักแผนที่ไว้นะคะ
กดได้เลยมี location อยู่
มาเด้อมาเด้อพี่ดอกบอกป่าสุภูทุกคน มีแดดก็ดีครับพี่ๆแดนเซอร์จะได้จากชุด ใช่
มาเลยเติ้งกันต้องรีบมาตอนนี้แดดแรง
ถ้างั้นต้องรีบมาแต่ว่าพี่เขาเดินทางอยู่เนาะ
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกนิดนึงก่อนที่จะลงไลฟ์นะคะ
นักแสดงร้องนำหน่อย
อะไรนะ
สองนักร้องนำของบ้านเราอ่ะ
แต่งตัวมาตั้งแต่เมื่อคืนนู้นแล้วนะ
ยังไม่มาเลยนะ เก็บกระเป๋ามาแล้วหนึ่งอ่ะเวอร์
นี
นี่เดี๋ยว่ให้ทักทาย
มาก
อาจจะไม่ชัดเนาะ
เดี๋ยวให้ทักทาย
น้องเต้ยอีเต้ยอีจันกับน้องนุกตลาดแตกนะคะ
น้องไหนตื่นตื่น ชื่อใครนะ อ๋อน้องนุ๊ก
อันนี้น้องนุก
พี่นินิวบอกว่าสอดแจงเลยมื่อนี้นั่นที่ปีหนหมอลำสิมาโอ้ยเต็มทีไปเลยคุณพี่ขา คุณพี่ฝ่าวมาเด้อ1 ทุ่มงานสิเริ่มแล้ว
นี่ทักทายก่อนทักทาย
นี่สองนักแสดงนักร้องนำของเรา
น้องนุกอ้าวไ
ตื่นลูกคุย
ยิงอ่ะ
ม่ตอบพี่อ่ะ
ได้ขึ้น
เต้ย
จะได้ขึ้นเวทีระเบียบ
นี่คือรองเท้าที่น้องจะใส่ขึ้นนะ
แล้วดู รองเท้า ผู้ชายรองเท้าผู้หญิง
รถแดน4 คันแดนเต้นเวที แดนเต้นเวทีแน่แอด
ได้ค่ะแดนเต็มเวทีเลยค่ะ
ได้อีจันก็จะแดนเพราะว่าแบบไม่ไลฟ์สดแล้วเนาะไม่ทำงานแล้วด้วย
ใช่
จะไปเต้นหน้าห้าน
ใช่ไหม
คือทำงานถึงแค่นี้ค่ะหลัง6 โมงจะไม่ทำงานกันละ
แค่ทำงานแค่ไหนเนี่ยพอ
ใช่ ไม่เดี๋ยวลูกเพจขอไว้ว่าถ้ารถระเบียบมาให้เราขึ้นไลฟ์อีกรอบนึง
ไลฟ์หน่อยใช่ไหม
อ่า
แม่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 พี่พี่แม่ยกของระเบียบวาทศิลป์นะ
อ๋อได้ เดี๋ยวจะมีพาไปบุก หลังเวทีอยู
วัน่นี้วันเดียวขอ วันนี้จะไม่มี Live กลุ่มปิดนะ แค่วันเดียวนะแม่
ใช่ อยากให้มาอยากให้มาม่วนกันที่นี่
ขออยากให้มาร่วมบุญกัน ใช่มาม่วน
มาร่วม
แค่วัน
แล้วก็
บุญกัน
เดียวค่ะ แค่วันเดียว
ที่สำคัญในงานเรามีเสื้อเพื่อน้องขายด้วยนะ
ใช
อ๋อใช่
ใช่แล้ว
่
ใช่ใช
ก็มีอ่อกร้านอาหารของระเบียบก็มี แล้วก็ของร้านอีจันก็มี
เดี๋ยววันเนี้ จะมีน้องๆกับคุณครูมาด้วยใช่ไหม
ใช่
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 มี
เออ
เดี๋ยวรอ
ถ้าเกิดลูกเพจมาวันนี้ลูกเพจจะได้เจอกับน้องๆที่เราไปสร้างโรงเรียนให้ด้วยนะ
แล้วก็เป็นน้องๆที่วาดเสื้อด้วยไหมคะมีลาย
ใช่น้องๆที่วาดเสื้อน้องๆเป็นเด็กพิเศษเด็กพิการ 9ประเภทอย่างเงี้ยก็จะมาแสดงด้วย
ลายสามลายนั่นน่ะ
แล้วก็มาเจอพี่ๆด้วย
ใช่ค่ะ
พี
ฟ้าแดดแบบฮ้อนแห้ง
่ชนะชัยบอกว่าแอดรถบัส4 คัน รถเวที20 บวกวิ่งแสดงว่าต้องหาที่จอดให้ทางระเบียบวาทศิลป์นะ
โอ้
เดี๋ยวหนูไล่รถ
เนี่ย
จอดเต็มมือ
ทีมงานอีจันออกไปก่อนนะคะแป๊บนึง
ทีมงานระเบียบกำลังถึงบางปะกงแล้วครับ
บางปะกงแล้ว
แอบบอกว่ารถบัสกี่คันนะ
รถบัส20 บวก
เดี๋ยวก็จะเป็นเหมือนแบบ
ขบวนเหรอ
ทำเสมือนเวที ล้อมเวทีเอาไว้ปกติเราจะเห็นเป็นแบบไอ้นี่
อ๋อนี่
ปกติเป็นสังกะสีใช่ป่ะเป็น
ใช่ไหม อันนี้เป็นรั้วรถ
จริงเหรอ
รั้วรถ
รั้วรถแห่
เอาเหรอ
เอ
<laughs>
ว้าว
อเลิศไปเลย
มะม่วงไหม
มาเซ
มะม่วงไหมค
ทีมงานระเบี
มะม่วง
ะ
ยบถึงบางปะกงว้ายไกลแล้วไกลแล้ว
มะม่วงไหมคะ
มะม่วงค่ะ
ใกล้แล้ว
ที่ไหนที่ชลบุรีนะคะ ย้ำอีกทีที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองชลบุรี
ใช
จังหวัดชลบุรีนะคะ
่
มากันเยอะๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เนี่ย ขอแบบขอให้ฟ้าเปิด ก็คือแดดฮ้อนแห้ง
แต่ฮอนแห้ง
ใช่แล้วเรายืนตากแดดทำไมวะ
ฮ้อนแบบ ฮ้อนแห้ง
เออเนาะ
ให้ลูกเพจเห็นว่าเราก็ขนาด
ไปเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้านหลังเนาะ
เอาพาไปดูโรงครัวด้วยมีโรงครัวของพี่อู๊ด
เวทีเท่าสนามฟุตบอลครับอ่ะ
ไปดูโรงครัวลุงอู๊ดหน่อยสิ
ใช่พาไปส่ง
เคยเห็ นที่อื่นใช่ไหมที่เขาจะมีวิกเป็นสังกะสีใช่ไหมแต่ที่นี่ก็คือแอบบอกนิดนึงเมื่อกี้พี่ยาบอกแล้วเนาะว่าจะเอารถเนี่ยมาจอดเป็นเวท
เป็นรถีบัส
เดี๋ยวรอก่อนเห็นบอกว่าทีมงานเนี่ยถึงบางปะกงแล้ว
ไป เดี๋ยว น้องไนท์พาไปส่งโรงครัวไม่มีคน
วันนี้ลุงอู๊ดทำกับข้าวให้กินแบบอร่อยไม่ไหว
วันนี้ไม่ได้มาแค่แบบทีมงานอีจันมีโรงครัวจากมูลนิธิเพชรเกษมมาด้วยนะคะ
นะคะ
อ๋อพี่ๆเขาพักกันอยู่กินข้าวกันอยู่
อ๋อพี่ๆเขาพักกันอยู่เนาะ
แม่ดูอยู่เลย
พี่ๆพักกันอยู่กินข้าวกันอยู่ไม่เป็นไรพี่บางคนกินข้าวเนาะเดี๋ยวพี่เขาใส่แมสกันก่อนนะ
ใช่ ก็คือโรงครัวของโรงครัวที่จันเนี่ยมาทำอาหารให้กับทีมอีจันแล้วก็ทีมหมอลำได้กินเป็นเช้าเที่ยงเย็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช่ ก็เรียกว่าร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อน้องๆเด็กพิเศษ9ประเภทเลย
อือหือ ก็คือจะเห็น
น้องมวยอะไรกันอยู่น่ะ
โรงครัวลุงอู๊ดเนี่ย จะเห็นได้ว่าไปทุกที่ที่ลำบากเนาะแต่วันนี้ไม่ได้ลำบากนะวันนี้มาทำบุญ
ใช่งานบุญก็มา
โอ้ยอ๋อนี่เหรอที่เรากินเมื่อเช้านี่
นี่ มื้อเช้ามื้อเช้า
ใช่อร่อยมาก
ไง
แล้วอร่อยมาก
หมูกระเทียมอร่อยจริงๆลูกเพจไม่ได้อวยอร่อยจริง
อร่อยจริงไม่ได้โม้ ไปเดินไปถามพี่เขาได้มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
นี่
ไปคุย
พี่วุฒิได้อยู่ข้างในไง
ไปถามซิมากันตั้งแต่กี่โมง
พี่อู๊ดประชุมอยู่
พี่อู๊ดประชุมกับพี่จันอยู่นะคะ
นี่
คุณพี่ลงครัวมาตั้งแต่กี่โมงครับ เมื่อเช้า
6 โมง
6 โมงเช้าตั้งโรงครัวเลย
6 โมงเช้า
พักพี่พักอยู่เนาะมีน้ำเปล่า
มีอันนี้ด้วยนะน้องไหน
อันนี้อะไรอะคะ
มีรถตักอีจันตักบุญน่ะ
ไหนอ่ะ
เป็นการตักไข่นี่คือของรางวัล
อันนี้เหรอ
เห็นไหม
นี่หรอ
จักรยาน เป็นเหมือนงานกาชาด
อ๋อ
ให้แบบตักไข่อะไรเงี้ย
ก็คือตักเสร็จปุ๊บปั่นกลับบ้าน
สอยดาวสอยดาว
ใช่ไปกับบ้านเลยเนาะ
เลย
แล้วก็ทิ้ง
20 บาทเองนะ
ถ้าใครขี่มอไซค์มาตักได้จักรยานทิ้งมอไซค์ไว้นี่นะคะแล้วก็ขับจักรยานกลับเนาะปั่นจักรยาน
น้องไนท์จะยกลงมาเหรอ
ความดื้อของคนอะเนาะ
นี่ โอ้นี่ไง
นายจะขึ้นทำไม
เราอยู่นี่ <laughs> เรามีจักรยานด้วยนะเป็นบูธตักไข่ของอีจันนะครับที่จะนำรายได้ทั้งหมดเนี่ยในการตักไข่เข้าโครงการสร้างโรงเรียนเพื่อเด็กพิเศษเด็กพิการ9ประเภทนะครับ
จะขึ้นทำไมก่อน เดี๋ยวคนจะหาว่าจักรยานปลอมหรือเปล่ามัน
อ่ะ ร้อนมากๆเลยครับใช่คือตอนนี้คือพยายามภาวนาให้แดดร้อนแดดร้อนแดดแรงดีกว่าฝนตก
จักรยานจริงๆนะคะ
ใช่เอาไปปั่นดูซิ
โมเดลนะคะปั่นได้จริงๆ
แล้วก็โซ่หลุดเนาะ โอเคบ๊ายบายต้าเจอกันกรุงเทพ ย้ำลูกเพจอีกครั้งหนึ่งนะครับงานเราเริ่มตั้งแต่จริงๆเข้าได้ตั้งแต่ 17 นาฬิกาเนาะแต่งานเริ่มจริงๆคือ1 ทุ่ม180 บาทนะลูกเพจ180 บาทบัตรของคุณเนี่ยก็ หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะเราก็เข้าโครงการสร้างโรงเรียนเพื่อเด็กพิเศษเด็กพิการ9ประเภทที่หัวหินเลยนะครับ
โอเค ต้องขออภัยแม่แม่ พี่พี่
ทุเรียนด้วย
แม่ยกของระเบียบวาทศิลป์ด้วยนะคะวันนี้ไม่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะวันเดียวเท่านั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าระเบียบจะไปเล่นที่ไหนแต่น่าจะมีไลฟ์สดเนาะ แต่วันนี้ไม่มีนะคะต้องขออภัยด้วยจริงๆนี่คือภาพมุมสูงนะคะทุกคน
โอ้ยดูเอเรียสิ
ไม่อยากจะนึกภาพว่าถ้าเวทีตั้งแล้วจะใหญ่แค่ไหน
ใช่
เนาะ
เราจะม้วนตั้งแต่ตรงนี้ไปม้วนไปนี่เลย
ม้วนเสือเหรอคะ
ม้วนเวที
อ๋อ
<laughs> ม้วนหน้าตีลังกา
อ่ะโอเคเดี๋ยวจะจบไลฟ์แล้วย้ำลูกเพจอีกทีนึงนะคะ
พี่ถือให้ โอ้ยสวยอ่ะอุ้ยเกือบสะดุด
ร้อนมาก
สวยสะดุดเลยอ่ะ
ย้ำลูกเพจอีกทีนึงวันนี้งานเริ่ม1 ทุ่มนะคะราคาบัตร180 บาท มาอยู่ที่สนามกีฬาเทศบาลชลบุรีจังหวัดชลบุรีนะคะระเบียบวาทศิลป์ X กับอีจันหมอลำคอนเสิร์ตหมอลำครั้งนี้เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตการกุศลเราจะเอาเงินเนี่ยไปสร้างโรงเรียนเด็กพิเศษหน่วยบริการหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะสร้างโรงเรียนให้เด็กพิเศษเด็กพิการ9ประเภทค่ะให้น้องได้มีอนาคตที่ดีให้น้องได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมาร่วมทำบุญกันนะคะใครที่อยู่ใกล้ๆ
เพื่อน้องเลย
ไม่ว่าจะเป็นในชลบุรีหรือว่าใน ระยองจันทบุรีกรุงเทพมาเลย
ฉะเชิงเทราก็ใกล้
มาเลยเนาะ มาร่วมทำบุญกันนะคะทั้งเดาทั้งมวลทั้งเซิง สามโรงเรียนไหน้องมาพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนมาพอกัน
มาคุณพี่
มา
ส้มส้มจะร้องคืออะไรครับ สวัสดีครับพี่สุภาพรโอเคงั้นเราฝากด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเวทีมารถของระเบียบวาทศิลป์มาปุ๊บเราจะขึ้นไลฟ์ให้ลูกเพจได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งส่วนใครที่เตรียมตัวออกมาก็ รีบมาเจอกันนะครับบัตรเข้างานเนี่ยได้ประมาณ 17 นาฬิกานะครับแต่ว่าการแสดงก็จะเริ่มตั้งแต่ 1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ นี่เวทีพร้อม
โอเค
สถานที่พร้อมเหลือเวทีเหลือ
รอบต่อไปที่เราจะขึ้นไลฟ์สดคือ
เวที
ตอนระเบียบถึง
ระเบียบวาทศิลป์มาใช่คนของระเบียบวาทศิลป์มา
ขบวนดีกว่า แล้วตั้งแต่ขบวนแบบ 20 คันบวกบวกบวก
น่าแบบอีกไม่กี่อึดใจเนาะเห็นบอกว่าอยู่บางปะกงไม่แน่ใจว่าอยู่ถึงไหนจริงๆแล้วเนาะ
กำลังเข้าบางปะกง <laughs> กำลังเข้าบางปะกงหรือเปล่า
เห็น FC บอก กำลังจะเล่นที่สุพรรณบุรีแล้วก็จะตรงมาที่นี่นะคะโอเคบ๊ายบายลูกเพจค่ะ
เดาโชว์หน่อย
เนี่ยเตรียมอีกแล้ว
กระโดดกระโดดเด้าโชว์หน่อย
ข้างในจะใช้โทรศัพท์
โอเค เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะลูกเพจนะครับเจอกันไลฟ์ต่อไปครับสวัสดีครับ